ภาพนี่อยู่ไหน อ๋อ อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวกะละมังอาบน้ำไปไหนคะสวัสดีค่ะคุณแม่ศรีวานจะไปไหนนะโอม
ไปงานวันเกิดพี่น้ำเพชรครับ
ไปงานวันเกิดพี่น้ำเพชรนะคะ
เดี๋ยววันนี้ลองชุดก่อนลองชุดก่อนไปนะผมยังไม่ได้ไปเดี๋ยวลองชุดก่อนนะครับ คือเขามีประกวด ความสวย
อย่าลืมไปโหวตให้น้ำฝนด้วยนะคะ
อย่าลืมไปโหวตน้ำฝนด้วยนะครับผม
<laughs>
เขามีประกวดความสวยเดี๋ยวจะลองชุดก่อนว่าจะเอาชุดไหนดี ครับผม อ๋อ
สวัสดีค่ะ คุณแม่วิไลพรนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม
อ๋อ่
อ้อมแอมนะคะ จะไปงานวันเกิด พี่น้ำเพชรนะคะวันนี้มีการประกวด
อ๋อ
อย่าลืมโหวตให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณจันเพนเอากะละมังส่วนตัวไปด้วยหรือเปล่าจ๊ะ ต้องไปค่ะต้องไป พลาดไม่ได้แน่ๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่แอล อาบน้ำแต่เช้าเลยลูก standby รอนะคะ
เดี๋ยวจะมาลองชุดก่อนนะก่อนจะไปเรามาลองชุดกันก่อน
ดีค่ะ
มาเลยมา
สวัสดีค่ะคุณพรชนก
จ้าสวยจ้าสวยเด้อจ้าสวยจ้าสวยค่ะ
ชื่อเหมือนกันเลยอ้วนเหมือนกันด้วย <laughs> สวัสดีค่ะ
มา ลองชุด
สวัสดีค่ะคุณชีวิน สวัสดีนะคะ
เดินเอากันละมั้ง
โอ้เดินมาเอากะละมัง
เดินมาเอากัน
โอ้ อ่ะน้องรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวไปเอาเสื้อก่อน
โอ้ยเดี๋ยวมานี่ก่อน
เดินมาเอากะละมังนะคะ เมื่อกี้น้องไปอาบน้ำ น้องกะละมังน่ารักขอบคุณค่ะ คุณแม่พรทิวานะคะ
เอาชุดนี้ไหนลองดูชุดนี้ก่อนนะผม ลองชุดดูชุดนี้เอ้ย
สวยไหมคะ ดาวโหวตให้น้องหน่อยชุดนี้เหมาะกับน้องไหมคะ <chuckles>
ใช่นะผมชุดพรีเวดดิ้ง
ชุดน่ารักสีขาวหวานแหวว <chuckles>
สีขาวนะครับผม อ่ะ
อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆ
อ๋อ
ใส่โบด้วยน้องใส่โบก่อน
เออ
ใส่ดอกไม้ก่อน
ใส่ดอกไม้ก่อนนะ ปึ๊บ นี่
สวยไหมคะ เป็นแลนเลย เป็นสาวแป้นแลนเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณนุกกี้ สวัสดีจ้าสาวน้อยกะละมังแต่งตัวสวยๆ <chuckles>
แม่นั้นบอก
กดให้แล้วขอบคุณค่ะ
แล้วชุดนี้
คุณแม่พรทิวาชุดสวยมากชนะแน่ๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ชุดนี้นะครับผมร่วมงานวันเกิด
สวัสดีค่ะคุณแม่นิดค่ะ
เหมือนชุดแต่งงานเลยนะผม เหมือนชุดแต่งงานเลยนะชุดเนี้ย
ชุดแต่งงานเลยใช่ไหม นี่มันเจ้าหญิงกะละมังชัดๆนี้ <chuckles> ขาดไม่ได้เลย เอาถือตลอดเลย วางก่อนลูกเดี๋ยวแต่งตัวก่อนใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้ตาใส่ให้ก่อน นี่ก็เป็นห้องเสื้อจากคุณแม่ลินดานะคะ ส่งเข้าประกวดเลยนะคะ
สวยมากเลยลูกเอาชุดนี้นะผม
สวัสดีค่ะคุณแม่หนูมันนะคะเอ็นดู
ก็คือ อยากจะใส่ชุดนี้มาก
หิ้วกะละมังหนูน้ำฝน
ใส่กับโบนะผม
สวยหวานแหวว <chuckles> สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ คุณแม่จันเพ็ญนะคะ สวัสดีค่ะ สาวหวานใช่ไหมคะชุดนี้ <chuckles> สวัสดีค่ะ คุณแม่สิรินัทนะคะ แต่งตัวสวยไปไหน วันนี้ไปร่วมงานวันเกิดพี่น้ำเพชรนะคะ หนูสวยจังเลยลูก <chuckles> หนุ่มๆเห็นใจละลายแน่ๆ คุณแม่จันเพ็ญบอก โอ้โห <chuckles> โอ้ ชุดสวยเหมือนเจ้าหญิงสวยเลย ชุดราตรีใช่ค่ะ เอาหมุนหมุนหมุน
มันนะ
ก็ซอยิ่งเตะ
ไม่มีขานะ ขาไม่มี ถ้าขาจะเป็นก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง เอาขามาลองดูหน่อย
ใช่ ชุดราตรี <chuckles>
นี่ครับผม ชุดสวยนี้ชุดนี้
สวยแล้วนะคะชุดนี้
เพราะว่านอกจากชุดนี้ชุดอื่นจะเป็นชุดเต้นนะผมชุดแดนเซอร์
ชุดแดนเซอร์เดี๋ยวเป็นสาวแดนเซอร์ไป
เป็นสาวแดนเซอร์อันนี้เราไปร่วมงานวันเกิดเรา
นี่ไปร่วมงานวันเกิดจะต้องแบบหวานๆหน่อยนะคะสาวหวาน
ประมาณเดี๋ยวหน่อยนะครับโชว์ตัวหน่อยมา
หมุนซ้ายหมุนซ้ายแล้ว โอ้ยน่ารักคุณแม่บอก
รู้งานรู้งาน
รู้งามหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนมาหมุนมา
หมุนหมุนหมุนให้แม่เขาดูหน่อยลูกหนูสวยหรือยังคะ โอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
มา
<laughs> น่ารัก โอ้ย น่ารักมากลูกน้ำฝน ใครไม่รักก็บ้าแล้วใช่ไหมคะ หนูกะละมังบอก
โบอันนี้โบคุณแม่พีคุณแม่พีชอบ
สวยไม่เท่าไหร่แต่หนูต้องดูกะละมังก่อน <laughs> ก่อนพ่อจะแต่งอะไรให้ใช่ไหมคะ
ต้องขัดกะละมังด้วยนะฮะ
เออใช่ใช่ต้องขัดก่อนอย่าพึ่ง
ปะอ๋อ
ปะก่อน ไปไป โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมเครียดด้วยนั่น โอ้ย <laughs> ไปไป
มันยุบ กะละมัง
ไปเช็ดกะละมังก่อน รออยู่นี่แหละน้ำฝนไม่ต้องไป รอก่อนรอก่อน
โอ้ยนั่นน่ะ ฮะโอ้ยนู่น
แบบนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกะละมังเลื่อมทองใช่ไหมคะ หรือว่าจะหาสติกเกอร์ใส่แบรนด์ให้น้องอยู่เผื่อมีแบรนด์ Chanel อะไรอย่างนี้นะคะ ปิ้นติดให้น้อง <laughs> สวัสดีค่ะคุณนุกกี้นะคะ สวยจังเลย สาวน้อยสวัสดีนะคะ กินก่อนน้องฝนบอก เตรียมตัวนะคะ
ตัวกะละมังหาย
สาวหวานน่ารัก <laughs> น้องโอมกำลังขัดกะละมังให้อย่างเหลี่ยมอย่างเงาเลยนะคะ แวววาวเลยใครเห็นก็ต้องสะดุดตา ต้องล่อของกินก่อนนะคะ ไม่นั้นก็ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมแน่ๆ ไปงานวันเกิดใครคะ วันนี้ไปงานวันเกิดน้องน้ำเพชรนกแก้วนะคะ อย่าลืมไปโหวตให้น้ำฝนด้วยนะคะ วันนี้มีการประกวด น่าจะเป็นการประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าเป็นงาน การประกวดแบบไหนนะคะ <laughs> อย่าลืมพ่อแม่ FC อย่าลืมให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ สวยงามสมกับตำแหน่งเจ้าหญิงกะละมัง <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่จิรพร <laughs> สมเลยใช่ไหมคะ โอ้ยดู เจ้าหญิงกินช้าๆหน่อยนะลูกนะ <laughs> ตอนนี้เรามีบทบาทอยู่นะลูก ดูดู เจ้าหญิง จะไปแล้วเหรอน้ำฝนค่ะ ค่ะ ใกล้แล้วนะคะ งานเริ่มประมาณ8 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวจะตามไปจ้า ขอบคุณค่ะคุณแม่จันเพญ สวัสดีค่ะคุณแม่สุชาดาจะน่ารักไปไหน <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่ทองศรี สวัสดีนะคะ เกิดมายังไงทำให้คน รักน่ารักจริงๆ ขอบคุณค่ะ
เงาวับ
เงาแล้วเงาแล้วขัดแล้วนี่ขัดเหลี่ยมแล้วขอบคุณคุณแม่นะคะ
เงาวับ
มงต้องลงแล้วค่ะ มงต้องลงให้น้องแล้วนะคะ
โอ้มันไหนครับเรากำลัง
น้องอ้อมเดินไปไกลไหมล่ะ น้องน้ำฝนก็ประมาณกี่นะโอม
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกล
บ้าน บ้านน้ำโมอ่ะ
บ้านแถวว่านโมนะคะใช่ค่ะ
เลยบ้านน้ำโม เลยบ้านน้ำโมไปนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ไกล
พุงป่องกินเร็วกินเก่ง เก็บพุงไว้ก่อนนะลูกนะ ลืมใส่อะไรนะ ที่รัดท้องให้น้องนะ <laughs> โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ค่อยๆกินเจ้าหญิง ตอนนี้เรามี ตำแหน่งอยู่นะลูกนะ <laughs> โอ้พร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เตรียมตัวก่อน
เตรียมตัวก่อนนะคะ
เตรียมตัวก่อนนะครับผม ไปไหนน่ะไปคอก มากินเลย น้องวัวเลยกินเลย
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยว
มีแข่งกินไหมเนาะชนะเลิศ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ถ้ามีแข่งกินนะผมรับรอง
โอ้
มาเลย มาเลยครับผมน้องน้ำฝนไม่ยอมแพ้แล้วแข่งกินนะผม
<laughs> เรื่องกินไม่ยอมแพ้ใครนะคะ เป็นได้ที่หนึ่งแน่นอน <laughs>
เป็นหนึ่ง
จะไปไหนลูกกะละมัง ไปเลยไหม
ปิดไลน์ก่อน
อ๋อ สวัสดีค่ะแม่จี๊ด <laughs> แม่จี๊ดมาแล้ว ขอให้น้ำฝนชนะนะคะ วันนี้เต็มที่เลยนะลูกนะ ตำแหน่งเจ้าหญิงกะละมังของเราต้องครองแชมป์มานะคะ <laughs> มีตำแหน่งเจ้าหญิงกะละมังแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องมี ตำแหน่งมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีกิจกรรมอะไรสนุกๆ เชิญพ่อแม่ FC เข้าไป เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ โอ้ยงดงามตามท้องเรื่องเลยนะกะละมังสู้ๆนะลูกมีหลายรางวัลอยู่ นี่ไงคุณแม่แอบไปให้แล้วนะคะ มีหลายรางวัลอยู่ ได้ค่ะคุณแม่วันนี้จะไปลองกับเจ้าหญิงกะละมังนะคะ ไปได้แล้วเดี๋ยวไม่ทันเขานะลูก งามเจ้า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมเราไม่ได้ยินเสียง
อะไรวะ
อ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ
ลงกี่นาที